ดีพี่น้องสบายดีป้าลุง
เอาอะไรมา เอาพาอัดมาพาอึดมาด่วนพูนพูนพาอึดอยู่พูน
อุดอุดอุด
เมนูเทา
อืมเอาอุดมัน
พาอึดให้มันสุกไหม
กระโต้งง่ายกระโต้งง่าย
นี่จะใหญ่พวกโพ
อุ้มลงลูก
ผู้ดีเลยเบอร์
อาจารย์มาปะเนี่ยอาจารย์มาสิใบปลาตำเลย
อืม
เอาโขกหน่อยมา
สำคัญเป็นนักขนส่งนะน่าทันไหน
แนวคนส่ง
เอาตัวน้อยๆนะสบายดีพี่น้องโอ้ยก็ให้ใส่นะว่าเอาตัว
อืม
บอกเอาตัวน้อยก็ได้ตัวใหญ่
มันบ่มีตัวน้อย
ขนส่ง
ไปหามาขี่อับก่อน
มาเคีย
ยายบอกไปหามาขี่อับไปยายว่า
พี่น้องเอ้ย
ยายว่า เสีย
ลาบนี่ซองหลังคาเฮือนนะพี่น้องน้ำลายกระเฮยแล้ว
มันฮ้อนแฮง
คือลาบแล้วก็จะลงไปส่งให้บ้านสีเขียวพร้อมเพราะว่าบ้านสีเขียวอันเพิ่นบ่ลาบเพิ่นบ่มีเครื่องเพิ่นให้ลาบเองพี่น้องเพิ่นให้ลาบแล้วจะเอาลงไปส่งให้เพิ่นว่าตอนที่เพิ่นกำลังเฮ็ดไก่อยู่พี่น้องเฮ็ดคอกไก่คอกเป็ดอยู่กระถึกนะ
ปลาแม่งอีหยังอันนี้มากินสินกินเบิดอุ้ย
ได้ปลาตัวใหญ่มื้อนี้บ่ได้น้อยคือแต่เก่า
พอลาบแล้วแล้วเราก็สิเอาตักใส่กระซ้ำย่อลงไป ป้านี่เชี่ยอย่างเดียวอย่าเพิ่งก้างเอาระวังเอาเนาะมีแควอยู่
เที่ยวเน่า
มื้อนี้มีผักหอม มะลินไม้หัวสิไคร้แม่งมะทูแล้วก็หอย เอามาแต่เรือนเอื้อยคำ
มาเตือนสาวคำมือสาวพี่น้องป้ากับน้องดาวเอาแต่สาวๆพี่น้องดาว
อืมล้างกลางมันออกอะนะ
กลางกลางประเดะอ้อกลางปลาอย่างนี้
กลางมันหลาย
ปลานี่มันกลางร้ายอยู่
อยากกินแซ่บ <laughs> ต้องเฮ็ดจับเจอบ่เฮ็ดบ่จับเจอคาคอ รถไป
อ้าว
ไหลเดี๋ยวลง เขามาเอามา
จะมามาพี่น้องถึงเวลาแล้วโอ้กลางกลางกลางพักซะก่อนนั่งขึ้นมาใจไหม
เอามาเผ็ดกับหยังข้าวโคลงแล้ว
แมนฝนก็คือตกเนาะ
เครื่องเครื่องเคียงจนเต็มกระตุกน้อยนึง
อืมเอาผงนัวลงก่อนพี่น้องผงนัวนี่ ใส่ตามอันนี้เนาะพี่น้องใส่ตามอันอันนี้นี่ว่า
ข้าว
ใส่ตามเท้าพี่น้องเอ้ยหน่อยหรือหลายก็เด้บ่ได้กินเกินแล้วก็บ่ได้ใส่เกินคันเราใส่บ่พอดีมันผัดบ่แซ่บโอ้ยจักกินเป็นนัวหลายแท้ใส่พอดีงามพี่น้องบ่หลายบ่น้อยนี่
มันหลายหรือน้อย น่ะบงในกระป๋องมะเขือ
อืม
ชิม
เดี๋ยวจะเพิ่งข้าวคั่วบ่อยากพอนะข้าวคั่วต้องพริกยังบ่อยากพอปานใดยังบ่อยากเข้มข้นลงอีกพริกก็ลงไปอีกชิเชียงอืมเบิ่งในจ้องเห็นเห็นเห็นเท่าอยู่บ่
เห็น
เห็นอยู่บ่
เห็นว่าตีนจะบ่
โอ้อันนี้มาถ่ายเอาตีนกันเหรอบ่เฮ้ย
เด้ไอ้เสร็จจะกระซ่องมึงติจะบงทาสิมเบิ่ง
ถ่ายซีมตัวเนี่ยบ่พอเป็นนัวเป็นนัวบ่แม่นเป็นนัวนัวเลยนะ
อืม
อืมซีมมึงดูแม่ซีมมึงดูเบิ่งกล้องมันเห็นอยู่บ่อืม
ปลาถูกหลายแท้
ซีมค่ะ บ่นัวบ่เป็นนัวนี่คือบ่นัวว่ะ
มันอยากออกเข้มเลย
อืม
พี่น้อง
อย่างแต่ว่ามันสิบ่เอาอย่างมันถ้าเอาลงมันจะจังมันไม่
เออเราจะปรุงพี่น้องหัวหอยโตนแหละพี่น้องเดิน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 
มือล้างจับเจอเลยเด้อบ่แม่นบ่ล้างเด้อ
อืมแม่งก็เจือแล้วหัวหอยพี่น้องบ้านนี้ถึงขั้นตอนของอื้อหือพี่น้องแคปด่วนแจกเยอะเขาจะเอาอันนี้ลงพี่น้อง
เต็มเต็ม
มันบ่ได้มันบ่ได้เหลือมบ่เห็นแจงเยอะ
เห็นแจ้งบ่ได้ลืม
หมักถั่วลงไป
เฮพร้อม
พี่พร้อมติ
ลงลงครึ่งหนึ่งเฮคนหนึ่ง
หัวที่ไหม้ลงไปกวดไปพี่น้องหัวชีไข่ลงไป
โหสิคือลงไป แล้วก็มีมีมะ มีมะแข้งหัวโล้นอีกเด้อ
ผักหอมลงไปพี่น้องว้าโถล้นกระซ้ำแท้ๆพี่น้องเอ้ยโหเครื่องเคียงเฮา
อ้อกระตุก
ปุ้ยพี่น้องเฮาลาบแบบอลังการงานสร้างเลยพี่น้องมื้อนี้เขาล้นบาทนี่ก็เลยอ่าเขาล้นเขาล้นคนเลคนเล
กินหมดบ้านยังอีบ
เครื่องเคียงค่ะอืมแบบแบบจุๆเลยพี่น้องเสียดายแต่สีเทามันบ่ค่อยอยากเคี้ยวปานใดมันเป็นเทาขี้เต่าพุ่นน่ะ
ได้บ่มาเคฟนะ
เอากันเอาขึ้นมา
เบิ่งแหน่พี่น้องโอ้ยโห
เลือกเอาเองเด้อเอ้ยเอาแคปเลย
แต่แสบแล้วบัดนี้
อืมเอาซิมึงดูบัดนี้กึบเอามึงดูบัดนี้เป็นอะไรเบิ่ง
สิแบ่งบัดนี้
แบ่งแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
บ่ครึ่งปานใดแหล้วมันสิบ่พอคน
แบ่งครึ่ง
แบ่งซ้ำลังคาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยยายเขียวนำแบ่งไปแม่อาเตะแม่อาเตะก็มัก
อีเอาไปกินอันอื่นไปหุบอา
เอาถุงยางมาครับเอาถุงยางมาดูร้อยจะตักให้อันนี้ตัก
ตักคือไผบัดนี้
อันนี้ตักให้อันยายเขียว หรือว่าแม่อาเต้นั่นเอง แบ่ง แบ่ง แบ่งให้น้องให้แล้วพี่น้องก็อาจสิบ่ทั่วถึงเนี่ยแหละเนาะพอเพื่อนไอ้น้องมันก็เบิดเพนเลิเปื้อดาบแล้ว
โอ้เอามาหมดหนองอันยังบ่พอ
แบ่งให้ไปใกล้ผู้ซิด
มันผลวกน้ำหอนแน่มันก็เป็นสีไหนเนาะ
ยังนะแม่จะมากินข้าว
อีร้อยเด้ล่ะ พอมึงหันไปกล้วยร้านแน่อย่ากินแล้วแหละหันไปแม่
อ้าว
ยินบ่
เพราะว่าไม่ต้องไรเดี๋ยวฉันไปเอง
กินแล้วไหม
ในช่วยแหละนั่งได้เลยกิน
หยุดเลยปลากูหยุดเลยหยุดเลยมึงไม่ต้องนั่งใส่
น่านเห็นบอกพี่น้อง
หยุดเลยหยุดเลยอย่าเพิ่งกินสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อลาบเท่ามื้อนี้
สวัสดีปะลุง
สวัสดีหาย
ลาบเท่าซีมือ
ตอนเอาหัวหนึ่งอิ่มหรือว่า
นางสุย
เจ็บแข้งอะที่นั่งเบื้องนี้
แน่หมอดไปนะลูก
นางโลดตะมากันฉันเจ็บกันดิ
เอาหัวหนึ่งเด้อ
เอาโหนะ
เอาพอ
บ่วงนี่มันบ่ได้ใส่ดนนะมันก็อยากมีหลายๆเบิ่งนี่เด้อ
เอาหัวรีบเลย ผมหมักหัวพี่
มาเนี่ย
นี่สองขันนี่มันหลาย
น้องเลย
นี่
ไปเขาได้
มันใช้เย็นแปลงจานนี้บอกคือเวอร์นะแต่คนเขามันอะ
พอเท้าเอ้ยขึ้นมากินข้าวเด้อพอเท้า
ลาบเท่าได้นี่
อืม
แม่เนี่ยเรากินแบบนี้หรอปะ
ย่านบ่มีซักหางปลาแม่แล้วเนี่ยเฮ้ย
ข้างช้างป่านะไว้
กินข้าวลาบเท่าพี่น้องจ้า
นั่งหลานยังมาผีพ่อใหญ่นางหันลูก
แม่เรามีแล้วก็เลิกกิน
อ้าวพี่น้องเห็นกินสำนีเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เฮาสิได้ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณกับคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ส้ม
สวัสดีปะลุง
กราบสบายดี FC ทุกคนขอบคุณขอบคุณอย่าลืมเข้าไปเบิ่ง
อยาก
ช่องยายเงิงไงเด้อพี่น้องช่องสาวสุยบ่าวใจแล้วก็ช่องยายเงิงอยู่ดีมีแห้งพี่น้องสบายดี